อันนี้เป็น กระต่ายและนี่นะคะ โซนนี้ถ้าใครชอบตีนไก่ลิ้นเป็ด กระต่ายอย่างเงี้ยมาโซนนี้ได้ซุปเปอร์ที่จีนส่วนใหญ่เขาจะมีหมดเลยอันนี้เป็น กระต่าย ตัวหนึ่งอ่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหยวนหรือประมาณหกร้อยบาทนะ เทียนฝูซันซิง หรือจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ คงไอเนี่ยขาหมูอ่ะก็คือซื้อกลับบ้านได้ซื้อเป็นของฝากได้เผื่อใครอยากกินอะไรเงี้ยเอาไปอุ่นไปตุ๋นกินได้ เนี่ยเห็นไหมมีตีนเป็ดน่องไก่น่องไก่ก็มีนะคือน่ากินมาก มีหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะ แต่ว่าแอดยังไม่เคยกินเลยถ้าใคร กินอันไหนอร่อยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าชอบกินอะไรกินอันไหนอร่อยหรืออยากให้ YUUMIN ไปถ่ายอะไรให้ดูนะคะ นี่มีจามารีด้วย นะ มีเนื้อจามารีแพ็คละสี่สิบสองหยวน ประมาณสองร้อยกว่าบาท